กราบสวัสดีตอนเที่ยงพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อจ้า ที่มาแต่ไฮ่แต่นาก็มาปิ้งปลานะจ๊ะ แม่นางโฮงๆ เอาปลามาให้ปิ้งจ้ะ ปิ้งกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งจ้ะ ยังได้ ไม่เห็นหยังนอน
โอ้ เจ็บจริงๆ นะ
ไม่เห็น โอ้
เห็นบ่
No.
ฮะ
ไม่เห็น
ในบ่อนข่อยว่าง ตอนนั้นเสียบอยู่นะ
เศษหยัง
ไม้ขีดเหรอ นั่นแหละ มันบ่เห็นบ่
เออ
มันเสียบอยู่ในบ่อนเฮาวางกระตุกในเครื่องมือนะ
ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะทุกคนเนาะ อ่ะ เลือกกันพี่น้อง
มันบ่เห็นบ่
บ่เห็น บ่เห็น
นั่นดี ยังจะว่า
โอ้ โอ้ย ตาหนอ ตาหนอ ตากะตาลี เลือกปลาก่อนพี่น้อง บ่ได้ตำผักเทียมดอกพี่น้องเอ้ย เทียมหมดเนาะ เหลือแต่เกลือก็พอจ้ะ เหลือแต่เกลือก็พอนะจ๊ะทุกคน ปิ้งปลาจ้ะ ตัวปลาตายแล้วนะคะ เกลือปลากินกับตำหมากหุ่งเนาะ บ่พอเกลือจ้ะ อันใดเค็มใส่เบิด อำลาว่า อำลาพาว่านะคะ อันใดเค็มใส่เบิดนางว่า เค็มแต่ดีนะคะ ปิ้งปลากินเที่ยงจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าฝนนี่ก็คือสิตกพี่น้องเอ้ย ตั้งเค้าคือสิตกนี่ เหมือนว่าจะตกอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน เนาะ โอ๊ย ตำบักหุ่งกินกับพี่น้อง กินแต่ปิ้งปลามันก็บ่แซ่บจ้ะ มันต้องตำมะละกอไปด้วยถึงจะอร่อยเนาะ ไม่ได้โชว์ฝีมือนะจ๊ะวันนี้ให้เอสซี ตำจ้า ให้เอสซีตำแต่พี่น้องจ้าบาดไม้ตำเนาะ โอ้ยเพ็นแขวเพิ่นกับพี่น้อง แขวเหี่ยนจ้า เหี่ยนก็ไม่สนนะคะหย่องเลย หมักหุ่งมันก็อยากสุกแล้วพี่น้อง เห็นอยู่บ่ ว่าสิตำมักถั่วกับบ่คิดอยาก อยากตำมักหุ่งจ้า ตำมะละกอยั่วๆนะจ๊ะทุกคน หมักหุ่งก็บางบางพี่น้อง ยำบาดเดียวแล้วก็คุ้ง ใจกึกกึก นาบ่เอื้อกบ่ได้ไปซอยดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นสมอยสมีเพิ่นบ่ได้บอกผู้ใดจ้า อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ แล้วก็เลยไม่ได้ไปนะจ๊ะ มื้อเช้านี่ก็เกี่ยวแต่ดึกแต่ดื่นผู้สองเฒ่า บ่ได้บอกหมู่นะคะว่าเกี่ยวมื้อใด ก็เลยบ่ได้ไปซอยสุเพิ่นเด้อ ห้องบ่อาจนี่ยังบ่เกี่ยวพี่น้อง ฝนก็คือนั่นนี่แหละนี่มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบพักก่อนเนาะ ฉันยังไม่เกี่ยวเด้อ โอ้บ่ได้พี่น้อง ต้องไปเปลี่ยนนะคะ โอ้ย เรียวๆเลยนะจ๊ะทุกคนเนาะไม่ต้องตัดนะจ๊ะ บ่อาจแต่ยังบ่ได้เกี่ยวพี่น้อง ฝนจ้ารอบก่อนนะก็ฝนหำ
โอ้ยคนโลกก็จะทางโน้นนะ
ก็ยังว่าฝนสิตกบ่ดีนั่นไม่ยาย
เดียว อย่าเบิ่ง อย่าเบิ่งตามมาก
<laughs> ห้องเจ๊ตุ้ยน่ะบ่หลายปานใดลิโอห้องเจ้าน่ะหลาย
มันก้อยแล้วเด้อก่อนแบบเดียว
ฝนตกก็สิเกี่ยวนางว่ามันก่อยแล้วข้าวบ่อาจนอนแล้วพี่น้องเอ้ยนอนท่าแหละจ้าแต่ก็บ่เกี่ยวนะคะบ่ได้พาวเนาะ เฮาบ่ได้พาวจ้าเกี่ยวโลดไผพาวก็เกี่ยวโลดส่วนบ่อาจ ไม่ได้พาวนะจ๊ะทุกคนเนาะถ่ายฝนเซาพุ่นแหละ
ก่อน ก่อนมาดีนะ
ทั้งเกี่ยวทั้งมาสิบอก ไม่เอาเด้อ ตำหมักหุ่งอีกแล้วจ้ามื้อก่อนก็ตำหมักหุ่งมื้อนี้ก็ตำหมักหุ่งเนาะ ขาดบ่ได้จ้า อืม เนาะเบิ่งหนังจ้ะงมเบิ่งหนัง โอ๊ยสอบบัดเดียวก็ฮอดใจเลยพี่น้อง เห็นอยู่บ่มันเหลื่อม อุ๊ย มันเป็นใหม่แล้วพี่น้อง ปิดตาซะก่อนทุกคน
จักมันเป็นได้ ทานมันคือขี้ดินมันบ่ลุก
ทานมาอีกเหรอ
จักเลย มันคือกาบ่ได้บ่ลุก มันเป็นคือไม้เบิดอายุ
ทานมอดบ่นี่นะ ทานถึกน้ำจาก ทานถึกน้ำน่ะมันบ่เฮือง เขาปิดมาแต่ไสมาแต่คลองพุ
จักเด้อะไรมาแต่ดอนมาแต่ไส สวัสดีจ้า เฮ็ดกินข้าวเที่ยงจ้าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวกับคนสิห้ามอีกแล้วล่ะแต่ว่ากะยามัน
กินข้าวเที่ยงพี่น้อง <laughs>
แนวใดก็มันก้อยไปแล้วสิเกี่ยวโลด
ก้อยกะเกี่ยวบ่
มันกะยามัน
โอ้ยคันของเจ้าก้อยของข่อยแห้งจักสิว่าหยัง ของข่อยน่ะนอนอักลากอยู่เดี๋ยวนี้นะ ก็บ่ได้สนนะจ๊ะ
กะยาเจ้าบ่อยากเกี่ยว
ป้ามัน นอนแล้ว
สิเกี่ยวมันก้อยแล้ว
สิปูสาดเกี่ยวพี่น้องเอ้ย นอนเกี่ยวมีดเกี่ยวอ่ะมันเป็นเอาใดคืออยากนอนแท้
รอก็ได้คนขึ้นมาจากตัวยามเกี่ยวโลด
วันที่4ที่5อีกพี่น้องเอ้ยฝนน่าจะมาอีกแล้วจ้ะ ที่4ที่5ก็จะมาอีกแล้วเนาะ
เฮ้ยยังบ่ต่ำบ่
เดี๋ยวตามใส่กันบ่
จักเด้ แต่
ตีตาม
เฮ้ยสิได้กุ้งป่านี่
ขัว
ฮะ
เขาขัวเลยบ่
ว่าไป
มันตากซื่อๆบ่ ซีเบิ่งดู กุ้งบ่เอื้อบ่น้ำจ้ะ อยู่สองคนมาลองปองแป้งอยู่ในเฮือนนะพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวตั้งแต่ตี 5
แล้วบ่อุ่นลำบ่
อุ่นก็สิอุ่นอยู่มาแล้ว ข้างสมออุ่นเอา เขาใส่น้ำตาลบ่
แต่ว่ามันก็แซ่บแล้วได้ล่ะ
แซ่บแล้วก็บ่อุ่น
ถ้าเขาว่ากินได้ก็กินแล้วเด้
หาบนทองโอ้ยนายมันดำเลยพี่ตุ้ย นายมันดำแล้ว จนนายมันล้นนายมันคูไปแล้ว มันเป็นแต่มันเป็นอยู่ตารางนี่ซะ นะ เอาซีมึงนะเฮ้ย กุ้งบ่อน้ำเอามาแต่บานพี่น้อง เอ้า แม่งอันนี้ก็กินบ่
กินตอนแรกตักเตามันจะ
บ่แม่น บ่แม่นแมงขี้สาบเด้อพี่น้องอันนี้บ่แม่นแมงขี้สาบนะจ๊ะจะคือแมงขี้สาบเลย แมงตัดเต่าแมงตัดเต่าแมงตัดเต่าพอบ่ได้กินแล้วก็
เธอทัวนี่สิตำใช่กันบ่ ทัวนี่ หมักหุ่งกับทั่วตำใช่กันบ่ เนี่ยแกง ซุปบ่ซุปไปกิน
เป็นอะไรแกงก็เด้ออยู่พี่น้อง กุ้งบ่นำ ยำมันบ่ได้แดกจากเกลือพี่น้องเอ้ย อ้าวถ้าเพิ่นกินตำพี่น้อง